ไปได้บ่เหรอว่าเนาะ เขาหนาหลุดครับ คณะโสตาย โอ้ ไปได้บ่บาดโอ้ โอ้ โอ้ เขาขาดครับเขาหนาหลุดโอ้
ไม่หรอกไม่หรอก
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้ บ่ได้36แรงครับ Kubota โอ้ เอาไปก่อน ไถนาได้ธนพองานอยู่ครับ กลับมาจากไถทั้งทงแล้วมันเขามาไถในบ้าน โอ้ขาดก่อน เอียงมันเนี่ย
ตุ๊กตา
น็อตขาดครับน็อตเหลืออยู่สองตัวขาดเลย จะขาดตอนไหนบ่เห็น
คือว่าความเป็นรถไฟ ทำว่าสอง นี่นะ เบียร์ ศูนย์ที่บ่มีบ่
เอาน็อตมันอยู่ศูนย์นี่อยู่บ้านเขาน่ะบ่มีขายน่ะ
บ่มี
เขาปิดบ่หรือจังได
บ่มีเลย
เอ้า
กูบ่ตายมันน่ะ
โอ้ น็อตยึดอันเผาตัวเนี่ย
อ้วนเนาะ
โอ้ เอาสั่นก็ เสือกเส้นใหญ่จักหน่อยพอมัดไว้บ่ให้มันหลุดยามมันตกหลุมหม้องเนี่ยเพราะมันย่างเข้าไปฮอดเรือนเจ้าของได้ นี่ครับเรือนก็อยู่นี่ครับเนี่ย เนี่ย เรือนก็อยู่นี่ครับ
ดันมาเลยใจดันมาเลยบ่
มาหามซอยกันไม่ออก YouTube ยังไงน่ะ หามรถขึ้นเมือบ้านซอยกันน่ะ <laughs>
ใจเลย นี่ครับ
หมุนพวกไหนอ่ะ
เป้รวยสวย
ครับตอนนี้ครับของมันแรงจริงครับ
คณะโสไต
ถ้าคนไม่แรงเป็นอย่างนี้นะครับ ครับของแท้ครับ นี่เราเรียกว่า ไอ้หนุ่มตีนผี อะไรออกช่องยูทูบแล้วไง
เอาเสียกมามัดก่อนเอามีน็อต
ไอ้หนุ่มตีนผีออกไปเลยนะ
ดันมาพี่ดันมาพี่
ฮะ
ไปพี่ หนาเออ นั่นมาเลย เออ
ของใช้มัน
นี่เขาล็อกมัน
เดี๋ยวเราก็ช่วยนะ
ตรงไหนน้ำเดือดใจ น้องตรงไหนน้ำมันไหน ไปผม เออ
เดี๋ยวเราก็ช่วย เอาไป
เดี๋ยวหมุนขึ้นมาก่อน มันต้องปีนตัวนี้ลงมาใส่อยู่ตรงนี้ตัวนี้ จะไปยังไม่งำออกไปเลย
นี่เราก็เรียกไอ้หนุ่มตีนผี ไอ้ของแท้นะครับ
ยังสิบืนไปมันนึกมันเลย <laughs> ยอมใจอยู่
นี่มือไหม เรายูทูบช่องไหนอะถามน้องไหมเปิดเพิ่งมาหน่อย
เปิดเบิ้งนะไอ้หนุ่มนาข้าว ขาวแสงการ
นั่นเห็นไหมแต่ไม่
เข้าไปกดไลค์
เนี่ย
กดซับตะไคร้
ไป ลงมากันนะ
ซับขิงซับข่า
ไปลง
กรกขนไก่ต้มน้ำไปเดือดทิมลงหม้อ
ไปลงเลย
ไป
เขาได้มาสู้บนนะ
ไป
มันคงได้แต่
มันเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
สตาร์ทคือเราผ่านอย่างนี้ขึ้นกันนะ สุดถอยหลังไหม
ฮะ
ผ่านอย่างนี้นะใช่ไหม ผ่านไทยไหมถอยไปได้ไหมไหนลงมาไหมตั้งหลักไหม
ไว้ตีกลาง
เอาลงมา ลงกันนะลงกันนะ ลงกันนะ
เดี๋ยวเขาตกลง
พอไหม ลงกันไหนได้ มันทำกันไหน ทำกัน ลงลงลง
ฝนก็สิตกครับ
ทำกันเลย ลงกันเลยเอาครับเอาลงอ่ะ ลงอ่ะ ลง ลงเออรอทำกันเว้ย ก่อนมาพี่กันจะมากันไหมเห็นไหม
ถอยครับถอยเบิ่งกันถอยจักหน่อยว่าซั่น
ถอยหลัง ถอยหลัง